สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแขกอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในหน่วยของหนูน้อยปลอดภัยกันค่ะ ซึ่งหน่วยหนูน้อยปลอดภัยจะมาพูดถึง การรักษาความปลอดภัยในการทำกิจวัตรประจำวัน ความปลอดภัยจากการเล่น การระวังอันตรายจากของมีคม การระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ และการระวังภัยจากคนแปลกหน้านะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูแขกจะมาเล่าในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในกิจวัตรประจำวันกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เราไปฟังเพลงสนุกๆ ที่ให้แง่คิดในการรักษาความปลอดภัยกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
รักษาความปลอดภัยในกิจวัตรประจำวัน ภาพแรกนะคะ เด็กๆ ควรที่จะนำนิ้วมือไปแหย่ในปลั๊กไฟไหมคะ ไม่ควรนะคะ เพราะว่าปลั๊กไฟนั้นมีไฟอาจจะทำให้ไฟช็อตเด็กๆ ได้ค่ะ ภาพต่อมา เด็กๆ สามารถเล่นไฟได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจเกิดอันตรายได้นะคะ อาจทำให้ไฟไหม้หรือว่าไฟลวกมือได้นะคะ ภาพนี้เด็กๆ สามารถเล่นบอลบนถนนหรือกลางถนนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจเกิดอุบัติเหตุรถชนทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ค่ะ ภาพนี้เกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายคนนี้คะ ค่ะ เด็กๆสามารถที่จะเดินบนพื้นที่มีน้ำหรือว่าเล่นบนพื้นที่มีน้ำไหมคะ ไม่ควรเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจจะเกิดการลื่นล้มเหมือนกับเด็กผู้ชายในภาพได้ค่ะ เด็กๆควรเล่นอยู่ใกล้สระน้ำหรือใกล้บ่อน้ำไหมคะ ไม่ควรนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆตกลงไปในน้ำได้ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้ไหมคะ ควรที่จะนำของเล่นเข้าไปในปากไหมคะ ไม่ควรค่ะ เพราะอาจจะทำให้ของเล่นไหลลงคอและติดคอได้นะคะ ภาพนี้เด็กๆควรที่จะปีนขึ้นไปบนชั้นหรือว่าตู้สูงๆไหมคะ ไม่ควรนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆตกมาได้รับบาดเจ็บแขนขาหักได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูสองภาพนี้กันนะคะ ภาพแรก มีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายอีกสองคนเล่นบอลกันกลางถนน ภาพที่สองมีคุณแม่และคุณลูกสองคนกำลังเดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย เด็กๆว่าภาพไหนควรทำ ภาพไหนไม่ควรทำคะ ภาพที่หนึ่งควรทำไหมคะ ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุรถชนได้ค่ะ ภาพที่สองล่ะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าการข้ามถนนตรงทางม้าลายคือสิ่งที่ถูกต้องค่ะ และควรมีผู้ใหญ่พาข้ามด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูสองภาพสุดท้ายกันนะคะ ภาพแรก ครอบครัวนี้คาดเข็มขัดนิรภัยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ภาพที่สองครอบครัวนี้ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย แถมยังเอาหน้าออกมานอกตัวรถอีกค่ะ เด็กๆว่าภาพไหนควรทำ ภาพไหนไม่ควรทำคะ ภาพที่หนึ่งควรทำไหมคะ ค่ะ ภาพที่หนึ่งถูกต้องนะคะ ควรทำ ควรที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวด้วยนะคะ ภาพที่สองควรทำไหมคะ ไม่ควรทำนะคะ เด็กๆควรที่จะเตือนหรือว่าบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ว่าให้คาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะคะ และก็ไม่ควรที่จะนำร่างกายส่วนต่างๆออกนอกตัวรถนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนได้ค่ะ
ค่ะเด็กๆ ครูก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ รู้จักระมัดระวังป้องกันตนเองนะคะ ทั้งตนเองและผู้อื่นนะคะ และใบงานที่อยากจะฝากในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ